เวลา สิบเก้านาฬิกาเขาโทรหาคนที่นัดหมายไว้ มันเกิดอะไรขึ้น สมโชคหน้าตาเขาไม่เหมือนคนดีแต่เขาก็ไม่ใช่คนเลว เรื่องมันเริ่มต้นจาก
ว่าไงโชค
พี่สงครับพอดีผมมีเรื่องอยากจะรบกวน ขอยืมเงินสักก้อนอยากทำบ้านเป็นร้านขายยาครับพี่
ขายยาเหรอ ก็ใช้เงินเยอะอยู่นะ เดี๋ยวค่อยค่ำค่อยโทรมาใหม่นะ
ครับพี่ขอบคุณมากครับ
เออ
แก มีเรื่องจะบอก ข่าวด่วนข่าวด่วน นี่ได้ยินมาเต็มสองรูหูเลยจ้า รู้แล้วจะไปบอกใครล่ะ รู้จักไหมคนชื่อโชค อยู่ท้ายซอยอะเมื่อกี้นี้มายืมเงินพี่สง อืม บอกว่าจะไปขายยา
โอ้ยฉันว่าแล้ว โง่เฮงมันอะออกไปทางขายยา ขายยาจริงๆด้วย <laughs> งั้นแค่นี้ก่อนนะ นี่ รู้แล้วแกอย่าไปบอกใครนะเออ ข่าวจากวงใน มีอะไร แกรู้จักไอ้โชคปะ เออ มันขายยา บ้านมันอะยังกำลังโจร ยาซ่อนไว้ที่โกดังหลังบ้านได้ข่าวว่ามันจะส่งออกด้วย แกอย่าไปยุ่งกับมันชนะ
เออ นี่คุณน้อง รู้แล้วอย่าบอกใครนะ พี่นะเห็นมากับตาเลยแต่โชคกับขายยา มีห้องลับใต้ดินด้วยนะ หูยยานะกองเป็นภูเขาเลย
โอ้ยตายแล้ว
อย่าไปยุ่งกับเขานะ
Go so big ละพี่พวกนี้รู้ได้ไง อ๋อน้องร้านเสริมสวยเนี่ยเป็นเมียพี่เขานี่เอง
Darling you know ตาโชค is a big boss you know he's a he's a ขายยา you know you have to go get him นะ to the cook cook you know you have to go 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 go.
ก็อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นเรื่องอะ ร้อนเงินไม่จำเป็นต้องให้โลกรู้ก็ได้อยากขอสินเชื่อเมื่อไหร่หยิบโทรศัพท์ กดขอสินเชื่อได้เองที่แอป SCB Easy ขอสินเชื่อได้เองไม่ต้องให้ใครรู้ เรื่องซุบซิบก็ไม่เกิด
แก วันนี้ไม่มีเรื่องเมานะ
แค่นี้นะ
จบ